สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวมารีวิวสว่านไร้สายอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งสั่งมาใช้งานให้ชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ Ronix นะครับ Ronix Premium Quality สำหรับเครื่องมือช่าง Ronix เนี่ยเป็นแบรนด์จากเยอรมันนะครับ ส่งออกสินค้าไปกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก แล้วก็นำเข้าโดยบริษัท Powermatic นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ และก็เป็นศูนย์บริการที่มีทีมวิศวกรชำนาญการด้วยนะครับ การซื้อเครื่องมือช่างมาใช้งานบริการหลังการขายนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็จำเป็นไม่น้อยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับบริษัท Powermatic กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นบริษัทที่นำเข้าเครื่องมือช่าง Ronix เข้ามานะครับ ในส่วนของบริษัท Powermatic นะครับ ได้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมีความเชี่ยวชาญในด้านวิศวกรรม และก็เครื่องมือไฟฟ้านะครับ มีประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปี มีการให้บริการด้านการผลิตจัดจำหน่ายและบริการหลังการขายอย่างครบวงจร ทั้งในด้านเครื่องประเภทปรับปรุงและแก้ไขคุณภาพไฟฟ้าหรือ Power Quality เครื่องปรับอากาศ Cooling Solution รวมถึงเครื่องผลิตพลังงานทดแทน เช่น เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือว่า Solar Power นะครับ รวมไปถึงศูนย์คอมพิวเตอร์ Data Center และการก่อสร้างตึกและอาคาร Construction นะครับ ถือว่ามีความเชี่ยวชาญในหลากหลายด้านมากทีเดียวนะครับสำหรับบริษัท Powermatic อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องมือช่างกันต่อดีกว่านะครับ สำหรับสว่านไร้สายตัวนี้จะเป็นขนาด สิบแปด โวลต์ ส่วนชื่อรุ่นก็จะเป็น แปดศูนย์หนึ่งแปด ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติคร่าวๆของตัวสว่านนะครับ เดี๋ยวไงผมมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ในเซ็ตเขาก็จะแถมเป็นตลับเมตรมาให้ด้วยนะครับ หนึ่งตัวของ Ronix เหมือนกัน ในส่วนตลับเมตรงานดูดีทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่มีมาในเซตนะครับ เซตเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาทณตอนนี้นะครับ ราคาอาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต อันนี้แล้วแต่ร้านค้าอีกทีหนึ่ง ส่วนท่านไหนที่สนใจสว่านไร้สาย สิบแปด โวลต์ของ Ronix ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมใส่เป็นลิงก์ไว้ให้ด้วยใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้จากตรงนั้นได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในกล่องภายในเซตเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับ Ronix แปดศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ อ่ะเปิดมาภายในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นคู่มือพร้อมกับใบรับประกันจากทาง Ronix มาให้ด้วยนะครับสำหรับ Ronix เนี่ยเขาก็จะมีรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ในใบรับประกันก็จะบอกเงื่อนไขการรับประกันต่างๆมาให้ อ่าเรามาดูภายในเซตกันต่อนะครับ ก็จะมีเป็นตัวสว่านมาให้หนึ่งตัว ตัวสว่านก็จะออกเป็นโทนเขียวอมน้ำเงินหน่อยนะ แล้วก็เคลือบยางสีดำๆตรงด้ามจับ ส่วนที่เคลื่อนไหวได้ก็จะเป็นสีแดงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ปรับซ้ายขวา สวิตช์กดใช้งาน รวมถึงสวิตช์ปรับความเร็วรอบนะครับ ก็จะเป็นสีแดงๆ ในส่วนนี้ก็เป็นสเปคของตัวเครื่อง Ronix แปดศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สิบแปด โวลต์ ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ มีอยู่สองเกียร์ด้วยกันนะครับ ศูนย์ถึงสี่ร้อย แล้วก็ ศูนย์ถึงหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ความจุแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ สามสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุดนะครับ สามารถจับดอกสว่านสูงสุดได้ สิบ มิล น้ำหนัก หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม สามารถเจาะเหล็กเจาะคอนกรีตได้ที่ สิบ มิลนะครับ ส่วนไม้นี่ได้อยู่ ยี่สิบ มิลด้วยกัน แล้วก็จะมีเป็น serial number นะครับ สำหรับสว่านไร้สายตัวนี้ยังเป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านอยู่นะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ brushless ถัดมานะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ สอง ก้อนด้วยกัน จะเป็นขนาด สิบแปด โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ หนึ่ง ตัวนะครับ มีไฟแสดงสถานะ ถ้าหากว่าชาร์จจะเป็นสีแดง ชาร์จเต็มเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้ สำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้จะเป็นแบบ fast charge นะครับ ชาร์จได้เร็ว Output สิบแปด โวลต์ ดี ซี หนึ่งจุดห้า แอมป์ เวลาชาร์จเราก็เสียบเข้าไปในส่วนตรงนี้ของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของอุปกรณ์ที่มีในกล่องทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผม มาดูรายละเอียดของตัวสว่านกันบ้างนะครับ ไซส์ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่มากเกินไป จับได้พอดีมือมากนะครับ ในส่วนด้ามจับเนี่ยก็จะมีการเคลือบยางกันลื่นมาให้ เวลาจับก็จับได้ถนัดมือไม่หลุดลื่นง่ายนะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้ ในส่วนนี้ก็มีไฟ แอล อี ดี เอาไว้ส่องสว่างเวลาเราทำงานในพื้นที่ที่มืดหรือว่าแสงน้อยนะครับ ให้แสงสว่างที่ดีทีเดียว ด้านบนสามารถปรับ speed ได้ถึง สอง ระดับ High แล้วก็ Low นะ อันนี้เป็น Low นะครับ High ครับผม แล้วก็ในส่วนสวิตช์เนี่ยยิ่งเรากดเยอะความเร็วรอบก็จะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับสว่านตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ สาม ระบบนะครับ ขันสกรูเจาะไม้เจาะเหล็ก แล้วก็เจาะกระแทกหรือว่าเจาะคอนกรีตได้ ในส่วนการขันสกรูสามารถปรับ torque ได้ถึง สิบแปด ระดับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง torque ให้ดูนิดนึง ในส่วนของ torque ก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียว รายละเอียดของตัวสว่านก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไป test การใช้งานให้ชมกันนะครับสำหรับสว่านไร้สาย Ronix สิบแปด โวลต์ตัวนี้ โดยจะใช้ร่วมกันกับดอกสว่านของทาง Ronix นะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็นเซตแบบนี้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เขาไม่ได้แถมมาในเซต อันนี้ต้องแยกซื้อต่างหากนะครับสำหรับเจาะไม้เจาะปูนแล้วก็เจาะเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะการใส่ดอกสว่านกันนะครับ ตัวนี้สามารถจับก้านดอกสว่านได้สูงสุด สิบ มิล เวลาเราจะหมุนล็อกนะครับ เราจะหมุนแค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้ อ่า นี่ครับ สามารถหมุนล็อกตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องมาจับตรงนี้แล้วนะ เพราะว่าสว่านที่มีขายทั่วไปราคาถูกๆ เวลาเราหมุนเนี่ย ตัวนี้มันจะหมุนตามนะครับ เราจะต้องจับสองมือแบบนี้นะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ เราหมุนแค่มือเดียวแบบนี้ได้เลย หรือเวลาที่เราจะหมุนออกนะครับ เราก็หมุนด้วยมือเดียวเหมือนกันนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากทีเดียวสำหรับการใส่ดอกสว่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเทสการใช้งานให้ชมกันดีกว่านะครับ สำหรับการเทสการใช้งานผมจะใช้เป็นดอกสว่านของ Ronix เลยนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีมาครบหมดเลยทั้งเจาะไม้เจาะปูนแล้วก็เจาะเหล็กนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปเจาะเหล็กให้ชมกันก่อน โดยจะใช้ดอกไซส์ใหญ่สุดที่มีก็จะเป็นไซส์แปดมิลนะครับ สำหรับเหล็กที่ผมจะเอามาทำการเจาะมันก็จะมีความหนาหน่อยนะครับ นี่ครับความหนาอยู่ที่สิบมิล ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าสามารถเจาะเหล็กที่มีความหนามากขนาดนี้ได้เนี่ย เหล็กที่มีความบางกว่านี้นี่ก็หายห่วงนะครับ เจาะได้สบายเลยเนาะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดอกสว่านด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสว่านดีดอกสว่านก็ต้องดีด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าดอกสว่านไม่ดีก็เจาะไม่ค่อยเข้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ชมกันนะครับ ก็สามารถเจาะผ่านได้ไม่ยากเย็นนะครับ แต่จะต้องใช้เวลาในการเจาะเยอะหน่อย เพราะว่าเหล็กมีความหนานะครับ พวกเหล็กบางๆนี่ก็หายห่วงนะครับ เจาะได้สบายมาก อ่ะ เดี๋ยวปรับเปลี่ยนมาใส่เป็นดอกเจาะปูนแบบนี้กันบ้างนะ อันนี้ผมใช้เป็นแปดมิลนะ เพราะว่าแปดมิลเนี่ยผมค่อนข้างจะได้ใช้งานบ่อยมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาทดสอบเจาะเสาปูนนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันก็จะมีความแข็งที่ค่อนข้างจะมาก ถ้าหากว่าสามารถเจาะเสาปูนที่มีความแข็งขนาดนี้ได้ เราสามารถเอาไปเจาะผนังที่ ก่ออิฐก่อบล็อกแล้วก็ฉาบปูนได้สบายนะครับ ในส่วนการเจาะคอนกรีตนะเอามาเจาะเสาปูนที่มีความแข็งมากก็เจาะเข้าได้ไม่ยากเย็นมากเกินไปนะครับแต่ถ้าหากว่าจะไปเจาะผนัง precast ซึ่งมีความแข็งมากนะครับก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่น่าจะเจาะเข้าอาจจะต้องหาตัวที่ใหญ่กว่าหรือใช้เป็นสว่านโรตารี่ไปเลยจะเหมาะสมมากกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับจากการที่ทดสอบเจาะไปเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าหัวสว่านเนี่ยสามารถที่จะจับดอกสว่านได้แน่นมากนะครับไม่มีการหลุดร่วงเวลาใช้งานนะครับสำหรับการเจาะไม้นี่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ไม่ยากเลยสำหรับสว่านตัวนี้นะครับเพราะว่าขนาดเหล็กหนาๆปูนแข็งๆมันยังเจาะได้เลยดังนั้นแล้วงานไม้นี่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ รวมไปถึงงานขันสกรูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขันสกรูเข้าไม้หรือขันสกรูปลายสว่านเข้าเหล็กก็ตามแต่สว่านตัวนี้ก็สามารถที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเราสามารถใช้เป็นไขควงไฟฟ้าในการที่จะเอาไปประกอบเฟอร์นิเจอร์หรือไม่ก็เอาไว้ถอดประกอบพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ทำได้ดีเช่นกันสำหรับสว่านไร้สาย Ronix สิบแปดโวลต์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้ครอบคลุมกับงานต่างๆภายในบ้านได้ดีมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นงานขันสกรูในรูปแบบต่างๆรวมถึงงานเจาะไม้เจาะเหล็กแล้วก็เจาะปูนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะมีติดบ้านไว้สำหรับสว่านไร้สาย Ronix Ronix แบรนด์ที่ช่างตัวจริงไว้ใจเทคโนโลยีจากเยอรมนีพร้อมเปลี่ยนคุณให้เป็นช่างแบบมืออาชีพนะครับโดยตัวสินค้าก็จะมีการรับประกัน หนึ่ง ปีทั่วประเทศโดยบริษัท Power Matic จำกัดตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนสำหรับการรีวิวสว่านไร้สาย Ronix สิบแปดโวลต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ